สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ผมจะพามาเปลี่ยน น้ำมันเครื่องนะครับ แล้วก็กรองของ Vespa หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ตัวนี้กรอง กับน้ำมันเครื่องก็ตัวนี้ผมใช้เป็นตามรูปเลยครับ กรองจะเป็นลักษณะอีกแบบหนึ่งนะครับ ที่ไม่ใช่แบบที่ติดมากับรถนะครับ อุปกรณ์ก็จะมีนะครับ ลูกบล็อก พิเศษสำหรับขันกรองนะครับ ลูกบล็อก เบอร์ ยี่สิบสี่ ด้ามขันฟรีข้อต่ออ่อนนะครับ ลูกบล็อกเบอร์สิบ หกเหลี่ยมหกมิลนะครับ คีม ประแจปอนนะครับ แล้วก็ข้อต่อสำหรับ ขันน็อตนะครับ จุดที่เราจะที่ผมวงไว้ตัวนี้คือเราต้องถอดออกนะครับ เป็นน็อตยึดคอท่อ ที่ติดกับตัวเสื้อนะครับ อีกสองตัวที่ผมวงไว้ตัวนี้จะเป็นน็อตยึด ท่อไอเสียนะครับ ด้านหลังนะครับ ต้องทำการถอดออกนะครับ ขั้นตอนแรกก็ถอด น็อตยึดคอท่อนะครับ ใช้ลูกบล็อกเบอร์สิบนะครับ ขันออก พื้นที่ค่อนข้างแคบนิดนึงนะครับ ต้อง พยายามนิดนึงครับ จากนั้นเราจะถอด น็อต ยึด ท่อไอเสียนะครับ ตัวนี้ผมทำการ mark ไว้ก่อน เพื่อตอนขันเข้า จะได้แน่นเท่าเดิมนะครับ ใช้เป็นหกเหลี่ยมเดือยหกมิลนะครับ ขันออก นะครับ ซึ่งตัวนี้ถ้าใครใช้กรองลักษณะแบบที่ติดรถมาตัวนี้อาจจะไม่ต้อง ถอดท่อไอเสียก็ได้นะครับ นี่ครับ จากนั้นเราค่อยๆหย่อนท่อไอเสียลงนะครับ ตัวนี้ต้องระวังสายไฟที่ติดกับ คอท่อนะครับ แล้วก็ตัว ท่อนะครับ ตัวปลายท่อตัวนี้ต้องระวังอย่าให้ โดนล้อนะครับ ตอนหย่อนลงมานะครับ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ ห่างประมาณนี้ ต่อไปแล้วก็จะมาร์ก ตำแหน่งน็อตเดนนะครับ สำหรับใครที่ไม่มีประแจปอนนะครับ ต่อไปก็ใช้ลูกบล็อกเบอร์ ยี่สิบสี่ คลายน็อตเดนออกนะครับ ซึ่งผมจะไม่หมุนออกทั้งหมดทีเดียวนะเพราะว่าน้ำมันจะกระเด็นมาเลอะท่อไอเสียนะครับ ผมจะค่อยๆหลีนะครับ ปล่อยให้น้ำมันค่อยๆไหลนะครับ จน ไหลช้า แล้วก็จะทำการ ดึงไส้กรองออกนะครับ ตัวนี้เป็นไส้กรองหยาบครับ เราสามารถดึงออกมา ทำความสะอาดได้นะครับ ตอนใส่ต้องระมัดระวังชุดโอลิงนะครับ นะครับ จะสังเกตว่าจะมีเศษที่ติดอยู่กับกรองนะครับ ตัวนี้เป็นกรองหยาบ จะมีเศษต่างๆติดอยู่นะครับ ตัวนี้เราต้องเป่าทำความสะอาดนะครับ ต่อไปก็จะ หมุนนะครับ ถอดกรอง ตัวนี้เป็นกรองเครื่องนะครับ หมุนออก จะสังเกตว่าลักษณะของกรองเครื่องก็คือจะเป็นเหลี่ยมนะครับ ที่ตูด ซึ่งจะแตกต่างกับกรองที่เราซื้อมานะครับ ตัวนี้จะต้องใช้เป็น ประแจนะครับหมุน หมุนที่ตัวตูดนะครับตัวนี้จะเป็นลักษณะคล้ายๆกับกรองของรถยนต์นะครับ จากนั้นก็ค่อยๆหมุนออกนะครับหาภาชนะมาลอง ซึ่งตรงนี้จะมีน้ำมันที่ค้างกรองนะครับแล้วก็ค้าง ท่อที่เข้ากรองอยู่นะครับ ปริมาณไม่เยอะนะครับ แล้วก็รอจนกว่าจะไหลออกหมดนะครับ นี่ครับกรอง การขันแน่นนะครับก็แปดบวกลบสองนิวตันนะครับ จากนั้นก็เช็ดทำความสะอาดบริเวณหน้าสัมผัสนะครับให้เรียบให้สะอาดเรียบร้อยนะครับก่อนการติดตั้ง นะครับประมาณนี้ครับ ต่อไปผมก็จะหมุนกรอง ตัวใหม่เข้าไปนะครับ ตัวนี้หมุนให้ตึงมือนะครับ แล้วก็จะ นี่ครับเป็น ลูกบล็อกนะครับทำการ DIY นะครับขึ้นมาสำหรับขันตูดกรองนะครับ ตัวนี้ผมตั้งไปแปดนิวตันนะครับ ครับขันเข้าไปนะครับ นี่ครับประมาณนี้ครับแน่นได้ที่ ซึ่งตัวนี้ถ้าใครใช้กรองแบบเดิมก็จะต้องมี ถ้วยสำหรับถอดกรองอีกนะครับ ต่อไปก็เช็ดทำความสะอาดนะครับ บริเวณหน้าสัมผัสตัวนี้เราจะ เป็นไส้กรองที่เราเป่าทำความสะอาดนะครับเอาเศษต่างๆออกแล้วแล้วก็จะติดตั้งเข้าไป ตอนนี้ดันต้องระวังโอลิงนะครับ โอลิงหลุดนะครับ แล้วก็เช็ดนะครับทำความสะอาดบริเวณหน้าสัมผัสนะครับ ของ น็อตเดนนะครับแล้วก็หมุนเข้าตำแหน่งเดิมนะครับ ครับแล้วก็ ใช้ลูกบล็อกเบอร์ยี่สิบสี่นะครับ ปรับประแจปอนด์ไปที่ สิบห้าจุดเจ็ด นิวตันเมตรนะครับ ก็จะตรงกับตำแหน่งที่เรา mark ไว้พอดีนะครับ นี่ครับก็จะประมาณนี้นะครับต่อไปแล้วก็ติดตั้งท่อไอเสียเรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะเติม ทำการ mark นะครับ การวัดน้ำมันนะครับ เราก็ใช้คีมหมุนออก นะครับ เพื่อจะเติมน้ำมันต่อไปนะครับ นะครับเช็ดคราบดินนะครับคราบฝุ่นที่ติดอยู่บริเวณ ด้านบนนะครับแล้วก็สวม ท่อลงไปนะครับ ตัวนี้ ปริมาณการเติมจะอยู่ที่ ตามคู่มือจะอยู่ที่ หนึ่งจุดสามสี่ ลิตรนะครับ เนี่ยผมก็จะเติมลงไปเรื่อยๆครับ โดยขวดแรกผมจะเติมไป หนึ่ง ลิตรนะครับ เติมให้เต็ม เติมให้หมดขวดเลยครับ ขวดลิตร แล้วก็ขวดที่สองผมก็จะเติมไป สามจุดสี่ ลิตรนะครับ บวกลบนิดหน่อยครับ ได้ นี่ครับ จากนั้นก็เช็ดทำความสะอาดบริเวณหน้าสัมผัสอีกครั้งหนึ่งครับ แล้วก็ปิดนะครับ สตาร์ทเครื่องนะครับ เช็ค สตาร์ทเครื่องทิ้งไว้สักครู่นะครับ ให้น้ำมันมันเข้าไปตัวที่ตัวกรองครับ แล้วเราก็ เช็คระดับน้ำมันนะครับ จะเป็นจะเป็นก้านวัดนะครับ ให้อยู่ ต่ำกว่าขีดแม็กนิดหน่อยนะครับ ก็เป็นอันจบขั้นตอนนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยครับ ขอบคุณครับ